ลูกพี่กูเป็นอะไรวะ
เออ
ฮะ
ไม่รถมันไม่เนียนเราก็ต้องคุยกันหน่อยว่าเฮ้ยพี่โก้รถมันไม่เนียนนะอะไรอย่างเงี้ย
นี่ก่อนถ่ายอะไรก่อนไลฟ์สดมึงติรถกูไม่เลิกเลยนะ
ไม่เราก็มองว่าเอ้ยมันเราก็
มึงเอามาเลยอีโวมึงเอามาแข่งกูเลย
คันไหนดีพี่เลือก
คันไหนที่มึงว่าแรงสุดอะ
เอาไว้ได้เลยรอก่อนรอก่อน
คันไหน ต่อกูกี่ตำบล
โอ้โห
อ้าวไอ้เฮียแรงกว่าก็ต้องต่อ
ไม่เนี่ยดูดิก็บอกว่ากันชนหลังมันเพี้ยนเอ้ยฝาท้ายมันเพี้ยนก็ยังมาเถียงเอามาดูมาดู
มึงมานี่มึงมานี่ กล้องมึงเทเล่ปะเนี่ยมึงเข้าใกล้ได้ป่ะมันไม่เพี้ยนมึงดูนี่กับนี่มันเพี้ยนไหม
อย่างว่าพี่เจ้าของรถเขา
แต่ถ้ามึงถอยออกมาเหลืองมันหลอก
ใช่เหรอวะพี่ มองไงแม่งก็เพี้ยนอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
จริง อ่ะ
มึงเข้าไปดูมึงเข้าไปดูมึงเข้าไปดู มึงเข้าไปดู มึงเข้าไปดูมึงดูตรงฝาท้ายข้างบนใต้คำว่าโตโยแล้วมึงดูกันชนสีมันสีเดียวกันป่ะ
เข้มกว่าหน่อยนึง
ไม่เข้ม
ก็เนี่ยไม่ยอม เออเนี่ยคุยกันชั่วโมงกว่าเรื่องเนี้ยว่ามันไม่เพี้ยนมันเพี้ยนมันเพี้ยน
โอ้โหแล้วรถมึงอ่ะรถมึงอ่ะ
พี่อันนี้มันแสงตกกระทบ
น่ะไอ้สัตว์ที่รถมึงตกกระทบ
<laughs> แต่มันตกกระทบมันไม่เข้าอ่ะพี่มันไม่เต็มรูอ่ะ
นี่ดูไว้นะครับนี่คือตัวตนของไอดอลพวกคุณนะครับ
ไม่ใช่ก็ เออถามเรา
ที่คุณติดตามกันเป็นล้านวิวแสนวิวพี่อ้วนเนี่ยมันเวลาตัวจริงมันเป็นคนอย่างนี้นะครับ
<laughs>
มันเป็นคนอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เราก็เห็นรถพี่โก้ไงเอ้า
แล้วเป็นกับกูคนเดียวด้วยนะ
<laughs>
คนอื่นไม่เป็นเป็นกับกู
ไม่ก็เห็นเขาชอบบอกรถตัวเองหูเนียนสวยเงี้ยเราก็มามองเออมันก็มีตำหนินิดหน่อยพี่ก็ลองพูดความจริงใส่กันไง
เชื่อหรือยัง
เออ
เชื่อหรือยัง แข่งปะล่ะคันไหนก็ได้มึงอะ กับคันนั้นไหมรถเมกันมึงไหม V8 เครื่อง8สูบเอาไหม
โอ้ขับก็เหนื่อยแล้วพี่ <laughs> ขับก็เหนื่อยแล้วพี่ขับซ้ายด้วย เนี่ยดูดิ เนี่ยก็เมื่อวานพูดว่ารถไม่สวยก็งอนผมอีกอะดูดิ
ไปวะ เย็ด
พี่โก้ระวังท่อหลุดนะพี่
เจ้าของใหม่ขับไปแล้ว
นู่นดูเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้ไปเปิดไลฟ์ตรงนู้นดูดิ พูดว่ารถไม่เนียนแค่เนี้ยหูงอนที่หายเลยอะ ไม่น่าไปแซวเขาเรื่องรถเลยงอนกูชิบหายเลยอ่ะโห เป็นให้มึงอย่าไปลง YouTube นะ ไม่รอดหรอกก็รถสีเพี้ยนอ่ะเราก็พูดความจริงว่าวะ แล้วบอกว่าเนี่ยมึงติลูกค้าอย่างนี้ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยดูดิเราก็พูดถึงความจริงว่ารถมัน เห็นแบบระดับเซเลบจานโก้นะ รถมันก็ต้องสวยต้องเนียนเราเห็นแล้วก็เอ้ยตำหนินิดหน่อยหูงอนใหญ่เลยตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเมื่อคืนบอกว่าเซบิโร่ทำไมยางมันเก่าจัง แล้วเมื่องอนนี่บอกว่ารถกูไม่สวยใช่ไหมเอ้า ใครไปซื้อได้ครับรถพิโก้ 250,000 นะครับเซบิโร่โคตรสวยเลย อันนี้พูดหลอกๆนะครับแต่จริงๆไม่สวยหรอก <laughs>
เฮ้ยผมโยนรหัสมอสไป3อันคุณรู้เลยฮะ
ไปไหนกันมาเนี่ย โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจ๊สวัสดีพี่
เปิด แล้วก็ไม่เปิดไมค์เขา
เขาคุยอยู่กล้องเขา
อ๋อเหรอ
พอเปิดไมค์เมื่อกี้เข้าไปผมนินทาพี่ล้วนๆนะ
ไอ้เหี้ย เออ
พูดถึง
โอ้ไม่กูชินแล้ว
เมื่อเห็นเรื่องเซวิโร่ผ่านมาพี่
ขายไปยังไงเจ้าของไมค์
เป็นไง
เจ้าของใหม่เลยพี่ลูกค้าผมโทรบ่นกับผมเมื่อกี้นี่ยางโคตรเก่าเลย
ว่าไง
<laughs> บอกเฮ้ยเป็นสไตล์พี่โก้ยางต้อง08ผมบอกว่า
อย่าเขาเล่นกัน
ยาง อันนี้ไม่ใช่ AD 08นะพี่ปี08ต่างหากโอ้โหตายแล้ว
อ่า
เดี๋ยวกูดูทางบ้านก่อน
ตายแล้ว
ท่านผู้ชมฟังอ้วนไว้นะครับ
ยางสูตรปี08พี่เอามาใส่รถ
อ้วน
ยางวินเทจ
ผมไม่กล้านะเนี่ย
มึงเต็มที่ไปเลยอ้วนเดี๋ยวกูตามไปติดอะไร เดี๋ยวกูตามไปติด
รีวิว992พี่บาสด้วย
992อ๋ออยู่ในห้อง
992พี่บาส
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
พี่บาสไม่อยู่ พี่บาสออกไปซื้อของ
เดี๋ยวซื้อของ
อืม
ซื้อของให้พี่อ้วนเพราะว่าพรุ่งนี้ผัวจะไป
ไปไหน
meeting
จริงอะไรพี่
เป็นคนจัดทริปเป็นคนจัดทริป
ผมไม่ได้จัดทริปผมแค่บอกเฉย
<laughs> อ้าวเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นคนจัดทริปทุกคนใน
เออ
อะไร
กลุ่มน้อยสายไหมเขาไม่มีอะไรนะ
ทริปอะไรบอกเขาเนี่ย
ทริปอีโว
อีโว
ไปบางแสนหาดวอน
หาดวอ
ดูดิ
<laughs> ไอ้เหี้ย
อ้วนมันเป็นคนจัด
เดี๋ยวดูมีปัญหานะ
เออ
แล้วก็ตามทุกคนเลย
กูโดนคนเดียวอีกโอ้โหดูดิ
เออ
ตามอะไร
มีใครบ้างที่ตาม
กูถามนะ
เออ
อันนี้ก่อนเข้าดูเจนนะอันนี้มีทางก่อนเลย
เออ เออ
กูถามมึงนะ
เออ
ผมไม่ได้เป็นคนเริ่ม
ถ้านัดตีสี่
เออ
มึงจะบอกว่าเช้าของวันพรุ่งนี้เช้าตีสี่
อืม อืม
หรือวันนี้ตีสี่
เช้าดิเช้าตีสี่
แต่มันบอกนัดทุกคนในกลุ่มว่าพรุ่งนี้ตีสี่
ว่า
เขาเข้าใจกันแบบนั้นพี่เป็นรหัสไง
ไม่ใช่ไม่มีใครเข้าใจ
เพื่อมีสายสืบมาอยู่กับเราพวกเราไงต้องใช้รหัส
มันเป็นรหัสมอสมึงอาจจะไม่เข้าใจหรอก
อ๋อ ถ้าบอกพรุ่งนี้คือวันนี้
ใช่วันนี้ก็มันข้ามเที่ยงคืนมันก็ต้องพรุ่งนี้ว่ะพี่
ถ้าบอกวันนี้คือพรุ่งนี้ แต่มึงบอกวันนี้
เออ
ก็มันตีสี่ก็ถูกอยู่ดี
ไม่ใช่ข้ามเที่ยงคืนมันก็ไม่ใช่วันนี้
โอเคพี่ผมยอมแล้ว
แพ้
แต่ผมไม่ได้จัดผม
มึงจัดมึงพูดหลังไมค์ ลุงเอกอ่ะชอบโบยมาให้ผม
เอาละเดี๋ยวเอกด่า เราก็บอกว่าเราขับรถเล่นถ่ายรูปกันนะไม่มีการแบบไปแว้นหรือไปซิ่งนะอะไรเงี้ยไม่มี
อ๋อไม่มี อายุเยอะแล้ว
ถ่ายรูปเล่นกันผู้ใหญ่ก็ไปเยอะใช่
ถ่ายรูปสวยๆนี่
หันมาทางนี้หันมาทางนี้หันมาทางนี้ อาณาจักรใหม่คุณอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
อาณาจักรเขาคุณคือตรงนู้น
ประมาณ29จากที่เดิม
แล้วข้างหน้าคุณยังอยู่
ยังอยู่ครับยังอยู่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 
ริมถนนยังอยู่ ริมถนนด้านหน้ายังอยู่
ยังอยู่
มาถ่ายประจำย้าย
ย้ายครับย้ายมา
มาอยู่ตรงนี้เพราะเหตุผลอันใดทำไมถึงย้าย
ตรงนี้ แม่งจอดไม่พอแล้วอย่างหนึ่งแม่งจอดรถชิดกันแล้วลูกค้าดูไม่ไพรเวท
ก็ อ๋อ
เราก็เลยเลือกมาอยู่ตรงนี้เลย ให้มันใหญ่ขึ้น
อ่า
เราเลือกได้เพราะเราสร้างเองอะ
เดี๋ยวนะจอดห่างดูห่างเหิน
ไม่ใช่พี่ลูกค้าประตูชนกันมันก็แบบแล้ว
ไอ้เหี้ย
อ๋อรถเป็น
ช่วงนี้
เออเดี๋ยวไปลอยไง
โควิดด้วยมันก็แบบให้มันห่างหน่อยอะไรเงี้ย
ใช่
ตัวนี้คุณมีกี่บล็อกกี่บล็อก
ทั้งหมดจริงๆผมทั้งหมดเลยแต่ว่าทีนี้น้องก็แบ่งน้องเช่าไปอะไรเงี้ย
อ๋อมันเยอะไป
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่
อะไร
อ่านคอมเมนต์โปเตโต้ก็มาว่ะ FC พี่อ้วนครับเฮ้ย
อ้าววงโปเตโต้สวัสดี
วงโปเตโต้
สวัสดีครับ
แอดมิน
วงโปเตโต้เขา
เพื่อนพี่ใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ไม่
ไม่ใช่แอดมิน
วงโปเตโต้รู้จักวงโปเตโต้เปล่าร้องเพลงสักหนึ่งเพลงของโปเตโต้ดิ
รู้จักครับรู้จักครับ ผมแฟนรามานูน
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย
ถ้าเมื่อกี้มึงขึ้นยามนะฮาเลยอะ
เอาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้อ้วนก็ดูแลอยู่ เอาคันไหนเอาคันนี้ดีกว่าคันนี้ดีกว่ารถหายาก
ไปปาโป้งไหม
เครื่องอะไรอ่ะ
เห็นไหม นี่ไงใช้เลยเห็นไหม เมื่อกี้บอกทำเองนี่ใช้เลย
เครื่องบีครับเครื่องบีบีเทอร์โบ
เครื่องบี
เบาะเลคาโล มีเกวัต DC2
รถไม่มีอะไรพี่มีแต่เครื่องที่ใช้ได้ เครื่องชุดใหญ่
16 ยี่เหรอ
16 ยี่เทอร์โบพี่
16 ยี่เทอร์โบ
ใช่ครับ
ก็แต่งเป็นนายสปูนแค่นี้นะ
ใช่พี่สปูนปลอมแล้วกันพี่ ไม่มีของแท้สักชิ้นเลย
หายากนะรถอ่ะ
รถมันหายากอะพี่
เมื่อก่อนแม่งวิ่งเต็มเลย
นี่สีพองหน่อยเนี่ยเรารับได้ไงเนี่ยมันโดน header มันก็พองเห็นไหม
มาเล่นตัวเองเหรอ
แต่ว่ารถแบบรถก็รถมันสีมันเพี้ยนอะพี่ก็ต้องบอกว่าเพี้ยน
ไอ้แชมป์มันด่ามึงด้วย คันนี้ถ้าเราแจกเป็นเจ้าของเท่าไหร่ครับ
700,000พี่
700,000 บาทถ้วน
ใช่ครับ700,000
มีคนจองเจอกันแล้วยัง
เรียบร้อยครับ
เล็บอ่ะ
อ้าว
เฮ้ยมึงอยู่ลูกพี่มึงไงวะกูถามจริง
ไม่ก็บอกไงจองไงให้คนตื่นเต้นไง
700,000 บาทจองไปแล้ว
แต่พอลูกค้ามาถามพี่จองยังเนี่ยหลุดมาจำพอดีลดให้อีก100,000นะมันเป็นวิธีกลยุทธ์การขาย
อ๋อ เทคนิคการขาย
ใช่แล้วบอกให้จองก่อน
ไม่ใช่ มึงเข้าใจป่ะ
ได้ยินเสียงตุ๊ดเลย
จองไปแล้วเพราะว่าเราก่อนเราถ่ายทำเราถามเขาแล้วนะครับ
แล้ว
คาราบา EG รถยอดฮิตเนวดาย
เจ ไปปะโป้งไหม
จริงๆอ่ะเขาเปิดฝากระโปรงไปหมดแล้วล่ะทุกคัน
ก็ฝนมันจะตก
แต่ฝนมันจะตกไง
ฝนมันจะตกฝนมันจะตก
คันนี้ รถเนี่ยเป็นรถรุ่นน้องผมเองปั้นมาใช้นี่แหละ
อืม
แล้วหมดโปรเจกต์ก่อน ได้86ไปแล้วก็เลยจะขายคันนี้
คันนี้เครื่องนะ
เครื่อง24 พี่
เครื่อง K24
260ม้า6เกียร์ อันนี้ของครบนะข้างในตุ๊กแก
อืม
ครบเลยแต่เหลืออย่างเดียวเก็บสีอย่างเดียวเพราะรถขับขี่ดีแล้วยังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามันไม่มีอู่ไม่ว่าง
คือเอาง่ายๆคันนี้ใครที่สนใจจะซื้อไปเนี่ย คุณต้องเตรียมเงินอีกสัก สัก50,000 60,000เนาะ
50,000ครับพี่ยกเครื่องออกแล้วทำเติมสีใหม่
ทำสี ยกเครื่องออกทำสี
ใช่ครับ
ก็จะสวยเลยแต่ได้ภายในตุ๊กแก
ใช่ข้างในก็เป็นตุ๊กแกก็แสนแล้วพี่
ใช่ตุ๊กแกก็แสนแล้วหลังคาอีกเท่าไหร่อ่ะ
อืม
มีคนถามมาในคอมเมนต์ว่าฝาประตูต้องดาวเท่าไหร่พี่อ้วนคันนี้
ถูกป่ะ แกหลังคา
มันจัดไฟแนนซ์ไม่ได้พี่
จ่ายภายในไม่ได้ใช่ป่ะต้องซื้อสดใช่ไหม
ใช่จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ใช่ครับ
โอ้ดำหมดแล้วเนาะ
มันตุ๊กแกหมดแล้วพี่ดำหมดแล้ว
ข้างในไม่ต้องไปยุ่งมันแล้วเนาะ
เนี่ยมันทำสีอย่างเดียวเอง
ก็เก็บหน่อย
เก็บแต่สีพี่
เก็บหน่อย เก็บสี
แล้วก็ขายอยู่499วันนี้
ดูไว้มึงดูไว้แต่มึงต้องเลือกไง
ต่อรองได้ไหม
ว่าไง
ต่อรองได้มาเลยพี่กำลังร้อนเงินที่ผายแล้วนะ
กำลังร้อนเงิน
พูดไม่อายกำลังร้อนเลย
คันต่อไป EG คันนี้ทีเด็ด
พีจีคันนี้เป็น Spoon จริงๆนะพี่
สปูนจริงคันนี้
Spoon จริงๆ Spoon ทุกชิ้น
เออ
สปูนทุกชิ้นแท้หมด
นี่แท้
แท้หมดอันนี้ผมดู
ครับ
1
แล้ว
2
นี่ 3
3
แท้หมด
แต่ทีเด็ดมันอยู่ข้างในอะพวกอันเนี้ย ทีเด็ดอะ
ล้อ Spoon ลิ้นปลอมครับลิ้นของแท้แตกไปก็จะใส่ของปลอมอยู่กระจกข้างล้อเบรก
ลิ้น
ภายในก็ คันนี้
โอ้ยพวงมาลัย
ใช่เวอร์ชัน1ครับ
เวอร์ชัน1
อุ้ย
คันนี้มีภายในเหลืองให้อีกชุดนึงด้วยนะ
ไม่ดูหลายๆชั่วโมงเลย
หน้าปัด
มันหายาก โห
นี่ Spoon แท้ป่ะหน้าปัดอะ
แท้หมดพี่
แพ้ดิ
ไอที่คุณลงเฟซโซเชียล300,000อะ
เขา 250,000พี่
แล้วมีคนซื้อไหม
มีคนซื้อพี่แต่ไม่กล้าขายพี่
เฮ้ย
กลัวแม่ง
เดี๋ยวถ้าขายทั้งหมดนี้เท่าไหร่
ฮะ ผมลดหรอพี่ผมว่าจะขายแล้วประมาณ900,000 กว่า
900,000 กว่า
ใช่พี่
ถ้าตีกลมๆนะ ไมค์ Spoon ก็350,000แล้วนะ
ใช่ได้พี่มองอะไรกับไม้นี่ก็ผมว่า400,000ได้อยู่
บอกก็แพงนะเนี่ยมันเป็นไอเนี่ยเซต้าทีอ่ะตัวเจแปนนะครับ
ใช่พี่ แล้วก็มีภายในเหลืองให้อีกชุดด้วยนะ
แผงประตูเหลือง
ฮะ
แต่อีกราคาหนึ่ง
ครบป่ะครบป่ะ
ครบหมด
อันนี้เด็ดบอก
ตอนนั้นซื้อ600,000มีแต่คนหัวเราะไอ้เหี้ยมึงซื้อ GE ที่อะไร600,000
คันนี้เด็ด
กูเห็นแล้วกูคิดถึงเห็บหมากูอะ
ใช่ ถ้าอยู่นะแบบนี้หล่อเลยเนี่ย
เห็บหมากู470,000กูว่าแพงแล้วนะ ล้อใบพัดอ้วน
อ๋อ
B16
ยางเก่าวะพี่
ไอ้เหี้ยจี้ปม
แม่งจี้ โหถ้าอยู่ตอนนี้แม่งทะลุชาร์จเลยคันนี้คุ้มนะผมว่า
โอ้โห
ผม
ถ้าเป็นสาย H Mania นะอ้วน
ตอนแรกจะขายให้แม็กโฮเอ็มแต่เปลี่ยนใจไปซื้อคันอื่นโคตรน้อยใจเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
จริง
i7
คันนี้ก็เป็นรถที่ผมซื้อมาเมื่อสัก 4-5 เดือนที่แล้วเครื่องพัง แต่เจ้าของเขาก็รับผิดชอบให้นะ
ตอนไปลองไม่พัง
ตอนไปลองมันพูดไงพี่ผมก็ลองไม่ได้ลองเยอะ ซื้อน้องโก้มาไง แต่ตัวเนี้ยมันเด็ดตรงไหนรู้ไหมพี่เลขรถถังเลข5
ใช่ ตัวสุดท้ายอะ
ใช่
ซีรีส์5
อืม
ก็เครื่องเอาประกอบใหม่ทั้งตัว500ม้า
อืม
500เป๊ะๆเลยจัดอุบจูนให้แล้วก็เหลือแค่จัดทรงใหม่แค่นั้นเองแล้วก็มีเบรกเอ็นเลสภายในก็เป็นรถเป็นไมเนอร์แท้
อืม
ไม่ <coughs> ต้องพูดอะไรเยอะมาก
มันเป็นซีรีส์5มันได้ตรงตัวถังเลข5
ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะเพราะว่ามันเพิ่งทำเครื่องเสร็จเลย
แล้วมีคนจีบยัง
โอ้พี่เจอราคาก็ร้องเหมือนกันนะ
เท่าไหร่
ผมว่าต้องมีเกือบ4 ล้านนะคันนี้
อันเนี้ยนะ
ใช่เลขกระถังเลข5พี่
อืม บางบาง
แล้วรถสีฟ้าโรงงานด้วยพี่
ข้างในถือว่าสมบูรณ์แล้วนะระดับหนึ่งแล้วนะ
นี่ยังไม่ได้ทำอะไรนะพี่ยังไม่ได้ล้างด้วยซ้ำ
คอนโซล แล้วคอนโซลตรงซีรีส์5คอนโซลตรงซีรีส์5เพราะมันจะมีแอร์แบ็กคู่ ถ้าเป็นซีรีส์1ถึง3เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีแอร์แบ็กคู่5เดี๋ยวจะต้องเป็นแอร์แบ็กคู่ โอ้ประตูปิดดี ประตูเบาหวิวเลย เฮ้ย
เบาไหมพี่
รถดี
แลกอีโวสักคันไหม
เฮ้ยแลกอีโว
ก็เอานะคุ้มนะเอาแรกเลยปะล่ะ มึงพูดเองเมื่อกี้4 ล้านนะ
<laughs> แต่ไม่ได้ท่านี้นะอาจจะต้องเก็บอีกเยอะเลยครับผมถึงจะขาย
คือสิเอาอย่างงี้399
ประมาณนั้น
เก็บให้
เก็บให้หมดเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยยางใหม่ครับยางเก่าๆไม่ใช้อยู่แล้วเราจะเบิกอยู่แล้ว เราเบิก
ตอกย้ำ
เหยาะเบิก R1R ใหม่
โอ้ ข้างหลังโบส
ใช่ครบครับ
ไม้ชี้ไข่ ครบซีรีส์5
ราคาขึ้นไหมอาจารย์ซื้อไปเนี่ย
โอ้แน่นอนสารตั้งต้นมันดี
ใช่ป่ะ
สารตั้งต้นมันดี
บอดี้มันได้
สารตั้งต้นมันดีสารตั้งต้นดีเนี่ยมันเอาไปทำเป็นเดิมก็ได้
ใช่
อืม
เอามาทำเป็นซิ่งก็ได้
ใช่
พอซิ่งมันได้สด
แล้วดูซุ้มหลังแล้วไม่ผ่าด้วย
ใช่
อืม
โป่งเดิมได้ ก็มาคันนี้ก็เป็น i7 D1 นะครับอันนี้คนก็จีบเยอะต่อเยอะ
คันนี้คือระดับหัวแถวของประเทศเหมือนกันนะ
ใช่
จาก Rotary Revolution
มันเป็นชุด part อะไรนะ D1 เหรอ
เขาชื่อพี่แจ๊คเจ้าของชื่อ
D1 พี่แจ็ค
พี่แจ็คสุกี้
แจ็คสุกี้ใช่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 
พี่แจ็คสุกี้คนนี้คนบ้านะครับ
โอ้ผมจีบเขามา2 ปี 3 ปีนะพี่คันนี้
คนนี้คนบ้านะครับพี่แจ็คเนี่ยทำรถนี่อยู่กับเขามาหลายปีมากนะ
จีบมานานมาก ใช่เขายังบ่นเสียดายทุกวันเลย
เออ
ใจไปอเมริกามันห้ามไม่ไหวใจมันอยากขี่นี่อะไรวะเขาไปซื้ออะไรวะคอเวตป่ะ
คอเวต
อ๋อ
ใจมันไปคอเวตแล้ว
อันนี้ก็เครื่องบิดแล้วเครื่องประมาณ 500 กว่าแล้วขับมันมาก
อืม
รถขับโคตรดีรถพี่มะทำ
คันนี้ขี่ดีจริง
ขี่ดีมาก ลูกค้าต่อ 5,000 ยังไม่ขายเลยผมคันนี้ ผมคิดว่าถ้าขายไปแล้วมันหาไม่ได้
response ดี
แต่ part แปลกอะนะ
แล้วไง
part แปลกตาเลยนะ
เฮ้ยแม่งหล่อนะผมชอบ
เออ
part นี่เป็น part พี่มะป่ะ
ไม่รู้อ่ะพี่
ผมไม่แน่ใจนะ คือมันเหมือนพี่ม้าเขาดีไซน์เองอะรถแข่งแล้วก็ท่านี้
อืม
สวยมาก
ฝากระโปรงหน้าเนี่ยของสคูป ยี่ห้อสคูป SCOOP มันเป็นตัวญี่ปุ่นรถสีแดงแล้วล้อหลังปิด
อืม
เรียกสคูป
สีใหม่เลยพี่สีใหม่เครื่องใหม่ช่วงล่างใหม่ภายในใหม่
ไม่เลยอ่ะ
ไม่พอรู้ว่าเราพี่แจ๊คอะมันจบแล้วอะ ช่วงล่างเครื่องไม่ต้องพูดถึงผู้ชายคนนี้ถ้าขี่ไม่ดีรถไม่แรง เขาไม่ขับ
ใช่
คันนี้ซีรีส์หนึ่ง
ซีรีส์หนึ่งให้ครับ
คันนี้ซีรีส์หนึ่งซีรีส์หนึ่งก็ตั้งแต่ปี 92 เท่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 
แต่ part เท่ว่ะชอบ part อ่ะ part เท่อ่ะ
นี่อลังการดิ
part เท่เลยอ่ะ
มันจะอารมณ์แบบ TCP Magic อะไรอย่างเงี้ยคันนี้เปิดที่
นี่อลังการอลังการ 299ใช่
299จัดไฟแนนซ์ได้ไหมครับ
ไม่ได้ประมาณ ผมพูดเองนะประมาณล้านกลางกันได้
หลังกลาง
ล้านห้าถึงไหม
ได้
ดาว50%อ่ะ
เออ
ถ้างั้นอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
ก็ดาวหน่อยดาวหน่อยต่อไปถูกจริตโก้มากอ้วน
พี่เป็นเซเว่นคันนี้ผมภาคภูมิใจมากเพราะผมขับโคตรบ่อยเลยแค่ไปเกียร์ออโต้
เนียนตาชิบหาย
เมื่อก่อนไม่มีราคาอ้วนรู้ไหม RX-7 เกียร์ออโต้เนี่ย
ไม่รู้พี่ไม่รู้เหมือนกัน
คนไม่เล่นกัน มีนำเข้ามาน้อย ตอนนี้เกียร์ออโต้แพงกว่าเกียร์ธรรมดา
ใช่เหรอเซเว่นเนี่ยนะ
ใช่ใช่
ใช่พี่
ตายห่า
แล้วต้องไปหากล่องอีกนะ
แค่ชุด
โอ้โห
กล่องใส่ไฟไม้อีกนะพี่
มึงเอาเกียร์มายัดเอาสายไฟชุดกล่องมาเสียบไม่ได้นะ
ไม่ได้
เอาเหรอ
เออ
ไอ้เชี่ยความรู้ใหม่
อ้าวบางคนมามองให้เหี้ยมองข้างในนึกว่าเจไม่ใช่นะ
นี่ซีรีส์อะไรวะมองไม่เห็นแล้วซีรีส์ 3
ซีรีส์สาม
ปีสาม
ซีรีส์สามแต่คันนี้ minor นะครับตัวถังเดิมหมดดำหมด แล้วก็ภายในโคตร สวยมาก
อืม
พูดอย่างนี้หน่อยสวยมากแล้วก็ minor หมด
คันนี้สวยคันนี้สวยเลยอ่ะ
สวยมากผมขับโคตรบ่อยเลยพี่แม่งเกียร์ออโต้มา
สายที่แบบว่า JDM อ่ะ
แล้วขี่ผิวนะเสียงเงียบๆแล้ววิ่งเปลี่ยนเกียร์
แม่งเสียงโคตรชิลพี่
แต่อย่าไปหาความแรงกับมันนะ
ใช่ไม่มี
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
ไม่มีไม่มี
คันนี้เสียงดังป่ะ
ขับหนุก
ไม่ดังพี่เงียบเงียบมาก
ไม่ดังไม่ดังเหรอ
เฮ้ยมีกุญแจไหมมีกุญแจไหมตามได้ไหม
กุญแจเลย ลูกพ่อติดนะอายเขาแล้วลูกพ่อติดนะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
โคตรชิลพี่ชิลมาก
เออมันต้องเสียงอย่างนี้ดิวะเข้าหมู่บ้านได้สบายหน่อย
โอ้โหแม่งขับแบบ
เพื่อนบ้านรักอย่างเงี้ย เป็นไง
แม่งขับโคตรชิลอ่ะพี่
กลายเป็นของแรไปเลย
ใช่ของหายาก
เฮ้ยมีบึบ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 ว่ะ
มีเพิ่ม
อันนี้กล่องเดิมหมดเลยนะพี่เดิมหมดเลย
คันนี้ประมาณกี่ม้า
ผมว่าลงมาลงโรงงานให้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะพี่เพราะไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลย
อ๋อเหรอ โอ้ ยังไงดี อีโวสวยไหม
ราคา
ราคา
คันนี้ผมอาจจะขายสัก279พี่ไม่แพง
เฮ้ย
2.8 ล้านแล้ว
2.8 ล้าน
2.8 ล้าน
แต่ก็ราคามันก็เปลี่ยนทุกเดือนนะพี่อาจจะบอกก่อนว่าเปลี่ยนทุกเดือน
อืม
คือรถ90เนี่ย ตอนนี้มันเป็นที่ฮอตฮิตของทั้งโลกต้องใช้คำว่านี้ทั้งโลกนะครับ
ใช่
อืม
พอทั้งโลกเนี่ยคุณจะมาบอกว่าเราอยู่ไทยจะไปอิงราคาโลกไม่ได้
อืม
คือถ้ามองมุมคุณมันก็ไม่ผิดหรอกแต่ถ้ามองแบบถ้าคุณเป็นนักลงทุนหรือคุณเป็นคนเล่นรถมันต้องมองตลาดโดยรวม
อืม
พอ Mazda X7 ถ้าคุณซื้ออะไรมันเดินไปซื้อร้านแปะกงตรงนี้ไม่ได้อะ
อืม
เออใช่
อืม
มันก็ต้องไปซื้อตลาดโลกที่ใหญ่ที่สุดก็คือเว็บ
อืม
Yahoo Auction
อืม
ใช่
ถูกไหม
อืม
เรามาก็ eBay ถูกไหมเพราะนั้นเราก็ต้องไปอยู่ในกลุ่มของตลาดโลก
เออ
ตลาด
อืม
รถมันแพงอะไหล่มันก็แพง
โลก
ใช่
อืม
ถูกไหมครับแล้วยิ่งตอนนี้ราคามันสวิงมาก
อืม
วันนี้279พรุ่งนี้ถ้ามีคันหนึ่งหลุดออกมาเป็นช้างเผือก
อ่า
เกียร์ออโต้เหมือนกัน
อ่า
ผมพูดตรงๆเลยนะอ้วนเกียร์
อ่าครับครับ
อ่า
ออโต้เหมือนกัน 3.3 ล้าน
โอ้โห
แล้วกระเด็นเลย
อ่า
เออ
คันนี้จะ2
ไม่ได้แล้ว
ต่อเซก้าไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วต้องไปเลขสามเหมือนกัน
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ถูกไหมอันนี้ต้องพูดกันตามความจริงนะครับ
อืม
อืม
เพราะนั้นถึงบอกว่ามันคว้าต้องคว้าเลย
อืม
อืม
อย่ารอ
อืม
นะครับอย่ารอคน
มันมีแต่ขึ้น
จะบอกว่า อ้วนปั่น ผมปั่น
<laughs> เออมัน ไม่มีใครปั่นได้พี่
อุ้ยปั่นตอนไหนไม่มีใครปั่น
ไม่มีใครปั่นหรอก
คือ เราต้องเข้าใจอย่างอ้วน เขาพูดก็ไม่ผิด
อ่า
นั่นมุมมองเขา
ใช่เราเป็นพ่อค้าด้วยไงเราพ่อค้าด้วย
แต่ถ้าเป็นเราเราจะบอกว่าตัวอ้วนคนเดียวทำไม่ได้ผมถามว่าถ้าอ้วนซื้อรถมาตีต่างเลยนะตีต่างสมมุติ
อืมไม่ได้ อ่า
อ้วนซื้อคันนี้มาแค่700,000
อืม
อ่า
แล้วอ้วนบอกคุณจะขาย4 ล้านอะ
อ่า
อืม
ถามว่ามันเป็นไปได้ปะ
อืมได้
ได้ดิ ก็รถเขาเงินเขาเขาจะขาย
ใช่
ใช่
4 ล้านแต่ขายได้หรือเปล่านะนั่นอีก
อืม ใช่
อีกเรื่องหนึ่ง
เรื่อง
ใช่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 
ใช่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 
พอตั้ง4 ล้านราคาตลาดมันอยู่
ล้านกว่า
ล้านเดียว
เออใคร
ทุกคนก็มอบกล้วยให้
<laughs> เออ
ใช
อ้วนหมดถูก
่
อ่าอ่า
ป่ะ
อิ่มทั้งคืนอ่ะ
ถูกไหม
อืม
เพราะฉะนั้นอ้วนตั้งราคาแล้วอ้วนก็ต้องดูแล้ว
ใช่
แต่มันเหมาะกับกูอ่ะ เพราะมันใหญ่อ่ะ
ใช้อยู่ปีนึงคันนี้
โอ้ลูกรักคุณเลย
อืมใช้อยู่ปีนึงไม่เท่ดิมันยากุซ่าดิอ่ะ
คันนี้ลูกรักคุณเลยคุณออกกล้องคุณไปไหนก็คันนี้เลย
อืม
ซื้อคันนี้แถมกลิ่นตัวพี่อ้วนด้วยนะครับ ลูกรักเขาอ่ะใช่ไหม
<laughs>
มาดูพรมแดงหน่อยเกียดูตรงนี้ละ
ทำให้มัน
แค่มีพรมวางมีมูลค่าขึ้นเลย
เป็นจุดเด่นไง
แพงขึ้นอีก
คนแม่งก็ต้องมาถามไงมันมีพิเศษใช่มันพิเศษยังไงคนก็เลยรู้ไง
แพงขึ้นอีก 200,000เนี่ย
เค
ใช่
ก็รู้อยู่แล้วครับผมบาดเจ็บสาหัสอยู่แล้วคันนี้
เออ
โอ้คนนี้คุณเจ็บเยอะ
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
คนนี้คุณเจ็บเยอะ
ใหม่ทุกอย่าง
เบาะใหม่กิฟเลยอ่ะ
ใหม่ครับบอกไม่เคยนั่งเลย
เบาะใหม่กิฟเลยอ่ะ
ข้างหลังตุ๊กแก โอ้โต๊ะเกียร์
อืม
ไม่มีบอกคู่หน้าให้
มีครับมีบอกคุณหน้าให้อยู่ในห้องไง
ตุ๊กแก
ใช่ตุ๊กแก
โอ้โห
จบไปเท่าไหร่อ่ะบอกได้ไหม
ทำจบไปเหรอพี่ทำจบ
จบ ไม่หมายถึงซื้อไปเนี่ยขายแล้วเนี่ยที่คุณขายแล้วเนี่ย
ผมขายอยู่ร้านหนึ่งอ่ะเอาไปเลยเลยผมหมดใจแล้ว
นี่ยังไม่ได้ขายใช่ไหม
ยังครับ ยังไม่บอกใครด้วยซ้ำ
ไม่แพง
ร้าน เพราะตอนนี้สามดอก็ราคาประมาณนี้นั้นเลย
ไม่แพง
ไม่แพงหรอก
เพราะแต่งกันสุดอย่างนั้นเลย
ไม่แพง คือถ้าคุณชอบซิ่งผมตอบเลยไม่แพงทำเองปวดหัว
ผมโดนเครื่องไป400,000กว่า
ผมบอกไงอ้วน คนจะเข้าใจเราผิดนะล้านหนึ่งพี่โก้แม่งอวย
โอ้ยเหี้ยแพงว่ะ
ไอ้โก้แม่ง
อ่า
สนิทกับไอ้อ้วนต้องอวยคือ ล้านหนึ่งมันก็ยังคงผมไม่รู้นะ
อืม
พูดกันตามความจริงมันก็ต้องมีกำไรของอ้วนเขาแหละแต่หนึ่งสิ่งที่คุณจะได้ไปเนี่ยคือ
เอาตรงนะพี่เอาตรงนะผมทำไป1.2 ล้าน ผมกล้าพูดเลยบินครบ
ถ้าล้านสอง
อืม
สิ่งที่คุณได้คือคุณซื้อเวลา
อืม
<laughs> ใช่
ผมพูดถูกป่ะผม
ใช่
ใช่
พูดถูกป่ะ
ใช่
อย่างผมทำ EVO เนี่ย 3 เดือนน่ะ
แล้วไม่เนียนด้วยในประเด็นนะแม่เข้าล็อกพอดี
ผมถามว่า
มันไม่เนียนอีก
มึงเคยอยู่เฉยๆลูกมึงหายป่ะ ลูกมึงหายจากเต็นท์ป่ะ
ไม่ใช่ก็พูดไงครับแย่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 
อวยหน่อยดิโอ้โห
คัน
แย่
ไม่มันพูดถึงคันนี้
อ๋อ
อ๋อ
คันนี้คัน
โอเคโอเคโอเค
คนละเหลืองกัน
คนละเหลือง
โอเค โอเคโอเค
ไอ้แชมป์มันด่ามึงอีกแล้ว
ขอรถด้วยครับพี่แชมป์
<laughs> มันซื้อเวลาไงถือว่า3 เดือนคุณไปนั่งเฝ้าป่ะคุณนั่งดูป่ะ
โอ้โหพี่
คุณไปธุระป่ะไม่ใช่ไหมเพราะนั้นคุณเหมือนซื้อเวลาไป
จบไป
ทุกอย่างไปคุณแค่เสียบกุญแจสตาร์ท
ใช่
ขับได้เลยขอให้รสนิยมคุณกับอ้วนตรงกัน
แล้วขึ้นด้วยราคา
ซุ้มอย่างใหม่อ่ะใหม่กิ๊บเลยอ่ะ
ไฟไดจิ
บอกสปอนเซอร์เขาหน่อยเข้าผมด้วยผมไม่มีสปอนเซอร์ทุกวันนี้
แก๊ปสปอร์ต5รู114ลิ้นหน้า
อืม
สไตล์อเมริกา
ลิ้นหน้า อะไรก็ไม่รู้
เปิดโหมดดิ
เฟิร์สโมดิ้งฮะ
ป้ายทะเบียนไม่ให้นะ97
97ทำไมไม่ให้อ่ะ ป้ายไม่ได้สวยเลย
ให้เพิ่มอีก100,000เขาบอก
ตัวก็62แล้วกัน
<laughs> เนี่ยกูต้องชงให้มัน
เออ
1 ล้านจัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ
จับไม่ได้ครับ
ท่านก็มาซื้อไปจะถามผมว่าคุ้มไหม
ก็คือแล้วแต่ผมนะถ้าผมขายก็ขายถ้าวันไหนโทรมาแล้วจังหวะผมแบบเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจ
คุ้ม อารมณ์เสีย
ดีกว่า
อ่ะไม่ขายละ
ยังไม่ขายละ
ไม่ขายละอ่ะ
มึงเปลี่ยนใจเร็วจริง
เอาไม่ขายแล้วเปลี่ยนใจไม่ขายดีกว่า
ร้านหนึ่งยังไม่ขายครับ
เดี๋ยวหากูขายแพงอีก
คันต่อไป
นี่ดีกว่า
ลูกรักเลยกูเห็นเนี่ย
อันนี้ก็ลูกรักคันนี้เป็น R34 1000 HP
โอ้โห
ควันพิเศษมันยังไงนอกจากพันม้าทำไมถึงรักมันมากเห็นโพสทุกวัน
ก็เขาคือ ไม่ผมไม่ทำเองนะคันนี้เขาพี่อ๋อที่โตมา
อืม
พี่อ๋อทำไปหมดเลย
ก็
พี่ทำอย่างนั้นน่ะ ไปไหนมาคุย
เฮ้ยพี่อ๋อทำรถเนียนโถ
เออ
อ๋อ เพื่อนรัก
หาเรื่อง <laughs> หาเรื่องให้ผมอีก
หาเรื่องอะไรล่ะ
โอ้โห
อ๋อทำมาจบอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
พี่อ๋อทำมาใหม่หมดเลย ผมก็แบบมาทำใส่ของเล็กน้อยเลยแต่ชอบรถทรงนี้ไง คืออ้วนขับมันต้องแรงก่อนอ่ะ ชอบความแรงชอบความแรง
อ้วนชอบรถแรง ถ้าอ๋อทำทุกอย่างต้องจบ
อืม
ดูเครื่องเนี่ยรู้เลยสไตล์อ๋อเปิดยังวะ ดูเครื่องเนี่ยรู้เลย อ๋อเพื่อนรักเลย
พี่โก้ผมบอกให้เลยนะพี่เคยขับรถพันม้ามาเยอะนะแต่มาขับ GTR เวลามันดึงอะพี่ดึงหน้าสั่นเลย
ใช่
แม่งดึงโหดมาก
ผมเคยจะขอขับอ๋อคันลูกรักเขาที่เขาขายไปแล้วอะ
ไอ้คัน34ใช่ไหมพี่ อันนั้นแรงมาก
ฟังเสียงหน่อยครับโก้
อ๋ อเพื่อนรักอยู่ไหนวะ
อืม
กำลังถึงเพื่อน ฝั่งตรงข้ามแจ้งวัฒนะเราอยู่ที่ปั๊ม
อ่า
แม่งหวดมาเลยนะ อยู่กับสุลต่าน เฮ้ย
<laughs>
สี่สูบใครแม่งขับผ่านวะ ไม่ใช่แม่งขับเข้ามาโอ้เสียงแม่งโคตรโหดเลย นี่ตาได้ไหม
ได้พี่
เสียงแม่งหวานเนาะ
ยกคันเร่งเหรอพี่
เนี่ยเสียงอ๋อเลย นี่คือเสียงเครื่องอ๋อเลย
เสียงโคตรได้ครับนะเสียงไม่ได้มาก
ไม่โวยวายเสียงจะหวานหวาน นี่มึงจอดกี่เดือน
หลายเดือนแล้วพี่
ดับหน่อยไม่ได้ขับนาน ดูจากหยักไย่ตรงนี้ <laughs> รู้
ขยับไปขยับมา
ราคาไปไกลแล้วตอนเนี้ย
หยาสวยว่ะ
ตอนแรกลง799นะคนก็คือหาด่ากูเยอะ
<laughs> อีกแล้วเหรอ
มันแพงอะไรวะอะไรเงี้ยคิดในใจ
ก็เหมือนวันที่เขาด่าคุณเรื่อง R33 อ่ะ
เออ
ไอ้คันที่สวยๆอ่ะแล้วเป็นไงล่ะ
ตอนนี้แม่งก็มี 5-6 ล้าน
คนซื้อไปถูกหวยแล้ว ไม่ลงทุนอะ สอนกองบ้างอะไรบ้าง
ไหนก็มาแล้วไงคนบอกว่าอยากให้เห็นพี่อ้วนปะทะกับพี่โก้หน่อย
มันได้อยู่แล้วมันถูกคู่
ก็จัดให้เลย
มันถูกคู่มันถูกคู่
อ๋อไปคอมเมนต์นะเรื่องอีโวอยาก
skill ปาก
ได้พี่ก็
ใครเชียร์ผม พิมพ์มาในเพจผมเล่นพี่อ้วนเลยครับ ฝั่งพี่อ้วนก็เล่นไอโก้แม่งเลยครับได้เลยสนุกสนุกกันปะทะกันไปหนุกหนาน
โอเค ก็ปิดนะวันนี้พอแค่นี้แหละพอแล้วพี่
เป็นไร แล้วที่มึงนี้ใช่ไหมสรุปว่ามึงจะเอามึงจะขึ้
เดี๋ยวต้องต่อพี่ต้องต่อ
นเสา สามวาสองศอก ขึ้นแล้วก็บวมปลายข้างบนใช่ป่ะ แล้วก็ทำแรมตรงนี้เหมือนที่กูบอกแล้วก็ให้เมียชูดป๊อตมาแล้วขึ้นแรม
ใช่แล้วพอรู้ไป
แล้วขึ้นไปจอด ฟึบอ๋อไม่ซื้อหมดเลยว่าอ้วน
โหไม่ขายพี่ไม่ขาย
เหรอถ้าขายอ่ะ
ขาย ก็ต้องซื้ออะพี่อยู่ตรงนี้มานานแล้วนะ อยู่ตรงนี้มานานแล้ว
แต่คุณจะทำอู่สีนี่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับตรงนู้น
ตรงนู้นซอยนี้ซอยก่อนถึง
ใช่
อ้วนรถซิ่งซอยนู้นคุณทำอู่สีมาอุดหนุนพี่อ้วนได้
ใช่ครับ ได้ก็อนาคตต้นปีครับต้นปีเสร็จ
มาอุดหนุนกัน ต้นปีเปิดแน่แล้วมีธุรกิจอีก
สวนแน่นอน ชลบุรี เดี๋ยวต้อง
อ๋อชลบุรีเดี๋ยวผมก็ไป
เชิญจานโก้ไปแน่นอนชลบุรี
ชลบุรีเฮ้ยทำไมชลบุรีนี่เขาคิดไปกันจังเลยวะ
ไม่รู้อ่ะพี่ผมไม่เนาะยืนอย่างว่าพี่ดินแดนรถซิ่งไม่มีผมได้ไงอ่ะ
อ่ะแล้วไปชลบุรีแล้วคุณจะไปแยกตัวไง
ผมมีคนไม่ต้องห่วงมีคน
แล้วเขาเที่ยวไปเที่ยวกลับอะ
ผมไปตั้งรูปไว้ไงผมไปตั้งรูปไว้
อ๋อตั้ง mock up
ตั้งอัพไว้
เป็นอ้วนทำอย่างงี้ นะ อ๋อ
โอเคขอบคุณพี่โก้มากวันนี้
ยินดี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 โอ้เพชรแสบตาผ่านเจ้านายมึงอะ
ที่มาสนุกสนานกันนะพี่ขอบคุณมากครับ <laughs> เพชรปลอมพี่
เพชรรู้หมดเลยมึงอะจะไปทองมาเริ่มเขียว
ยังไม่จบ <laughs> ไปละสวัสดีครับผม